ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ด้วยเสียงก้าวสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพาท่าน มา สดับรับฟังอริยสัจจากพระโอษฐ์หน้าที่224วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการถูกตราหน้าเพราะอนุสัยในเบญจขันธ์ถูกแล้วภิกษุ ถูกแล้วภิกษุภิกษุเธอเข้าใจเนื้อความแห่งคำ ที่เรากล่าวโดยย่อว่า ถ้ามีอนุสัยในสิ่งใดจะถูกตราหน้าเพราะสิ่งนั้นได้โดยพิสดาร อย่างถูกต้องแล้ว ภิกษุถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในรูป เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะอนุสัย ซึ่งเข้าไปมีในรูปนั้นภิกษุถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในเวทนาเขาย่อมถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมี ในเวทนานั้นอนุสัยเนี่ย เขาอาจารย์อธิบายอย่างนี้นะครับอนุสัยในที่นี้ได้แก่กามราคะนุสัยปฏิราคะนุสัยและอวิชชานุสัยเป็นต้นและเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนกำหนัดแล้วด้วยกามราคานุสัยหรือเป็นคน โกรธแล้วด้วยปฏิฆานุสัยหรือเป็นคนหลงแล้วด้วยอวิชชานุสัย ในเพราะรูปเป็นต้นดังนี้ คือ มีความกำหนัดด้วยกามราคะนะมีนิสัยในเรื่องกามราคะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนโกรธแล้วด้วยปฏิฆะคือ การขุ่นเคือง นะครับนี่ อันนี้คือความหมายของอนุสัยนะครับอนุสัยก็คือสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเนี่ย สิ่งมันนอนเนื่องกามราคะที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจอวิชชาที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจปฏิฆานุสัยก็คือการขุ่นเคืองในใจความโกรธในใจที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจนะครับภิกษุถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยในสัญญา ในความจำคือ มีอนุสัยคือ มีความจำนะครับเขาย่อมถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในสัญญานั้น ภิกษุถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัย <coughs> ในสังขารทั้งหลายอนุสัยก็อย่างที่อธิบายก็คือก็ มีกามราคะมีปฏิฆะและอวิชชานะครับในสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะครับ เขาย่อมถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในสังขารทั้งหลายนั้นภิกษุถ้าบุคคลมีจิตเข้าไปมีอนุสัยวิญญาณในวิญญาณเขาย่อมถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในวิญญาณนั้นปฏิปักขะในภิกษุถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในรูปเขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในรูปนั้นภิกษุถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในเวทนาเขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในเวทนานั้นภิกษุถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในสัญญา เขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในสัญญานั้นก็คือไล่ตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มานะครับ ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ถูกตราหน้าถ้ามีอนุสัยก็จะถูกตราหน้านะครับ ว่าเป็นผู้มีอนุสัยก็คือยังมีกามราคะปฏิฆะอวิชชาอยู่นะครับ ภิกษุ ถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในสังขารทั้งหลายเขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในสังขารทั้งหลายนั้นภิกษุถ้าบุคคลมีจิตไม่เข้าไปมีอนุสัยในวิญญาณเขาย่อมไม่ถูกตราหน้าเพราะอนุสัยซึ่งเข้าไปมีในวิญญาณนั้นเลยภิกษุเนื้อความแห่งภาษิตอันเรากล่าวโดยย่อนี้ใครๆพึงเห็นโดยพิสดาร ดังนี้เถิด <coughs> นี่คือเรื่องของอนุสัยนะครับ คำว่าอนุสัยก็คือ อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งคือกามราคะปฏิฆะ อวิชชาก็คือความใคร่ในความมักโกรธและความไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับความไม่รู้ความหลงอย่างเงี้ย นะครับความไม่รู้ในอริยสัจสี่อย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าอนุสัยนะครับ ถ้าใครมีอนุสัยคนนั้นก็จะถูกตราหน้าว่ามีอนุสัยแต่ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ถูกตราหน้าว่าไม่มีอนุสัยซึ่ง คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย เป็นอากาลิโกนะครับเป็น ไม่จำกัดการเราบางทีเราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับอุปนิสัยบางคนที่เขามีอุปนิสัย ในด้านนี้นะครับบางคนก็ฟัง เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ดีแล้วนะครับก็จะเหมาะกับคนที่มีอุปนิสัย มี อุปนิสัยคือ ที่มันสั่งสมบารมีมีมาพอสมควรแล้วคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของบุคคลแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็สั่งสมมาดีแล้วก็จะเข้าใจง่ายบางคน ก็จะไม่เข้าใจเลยก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฟังค่อยๆสั่งสมสุตตะไป แล้วไม่เข้าใจวันนี้ก็จะเข้าใจวันหน้าไม่เข้าใจวันหน้าก็จะเข้าใจใน ปีหน้าปีต่อไปไม่เข้าใจในปีต่อไปก็ชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อไปนะครับเป็นการสั่งสมสุตตะเอาไว้นั่นแหละเป็นดีเลยนะครับเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ล้าสมัยนะครับไม่ล้าสมัยจะเหมาะสมกับบุคคลบางคนเหมาะสมกับทุกยุคทุกสมัย นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว พรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันด้วย EP ต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำสมาธิภาวนากัน สักครู่เพื่อที่เป็น <coughs> พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าเพื่อให้ได้ถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะครับ <coughs> สาธุพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้แต่ดีหลีแด่เตอ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เรามาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต่ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง ผลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เถิด สาธุอนุโมทนากับทุกท่านที่ได้สดับรับฟังอริยสัจจากพระโอษฐ์ในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุอนุโมทนามิครับ